สวัสดีครับท่านผู้ชม สงครามในยูเครนส่อแววยุ่งเหยิงเข้าไปอีกครับ โดยขณะนี้แม้จะมีข้อเสนอที่ใส่พานถวายปูตินจากทรัมป์ทั้ง 28 ข้อ แต่ดูเหมือนปูตินจะเป็นคนไม่ยอมรับข้อเสนอดังกล่าวเสียเอง แม้ว่ายูเครนจะยอมรับข้อเสนอทั้ง 28 ข้อแล้วก็ตาม ส่วนการสู้รบในโปคอฟ รัสเซียพยายามที่จะยึดเมืองดังกล่าวให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่เมืองโปคอฟกลับกลายเป็นหลุมดำให้กับทหารยูเครน ถูกหลอกล่อไปติดกับกลืนกินทหารหลายนายไปแทบจะทุกวันครับท่านผู้ชม รายงานระบุครับว่ากองกำลังรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีระลอกใหม่ไปยังดอโปปิเลีย โดยพยายามฝ่าแนวป้องกันของยูเครน และรื้อฟื้นแผนการก่อนหน้านี้ ที่จะปิดล้อมโปคอฟ มิโนฮาดและคอสติอันตีนีฟกากองกำลังรัสเซียทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโปคอฟกำลังโจมตีในหลายทิศทางพร้อมกัน รวมถึงการรุกคืบไปทางตะวันตกเฉียงใต้สู่โรดินสเก เพื่อต่อก้ามปูหรือคีมคีบต่อเปาคอฟและมิโนฮาด หน่วยนาวิกโยธินของรัสเซียได้กลับมาโจมตีทางตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ถูกฝ่ายยูเครนสวนกลับครับ ซึ่งกองกำลังรัสเซียได้เกณฑ์ทหารเป็นชาวยูเครนในพื้นที่ที่ถูกยึดครองในดอนบาส ซาปอริเซีย และเคอร์ซอน ซึ่งมีทหารชาวยูเครนราว 1 ใน 6 ของจำนวน 46,000 คนของทหารรัสเซีย นั่นก็คือราว 7,660 คนเป็นชาวยูเครนที่ถูกบังคับมา พวกเขายอมจำนนในแนวหน้าจำนวนมากครับ ที่สำคัญ รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีทันที ก่อนที่การเจรจาสันติภาพที่สหรัฐอเมริกาเป็นตัวกลางจะเริ่มต้นขึ้น โดยจงใจยกระดับความรุนแรงขึ้น เพื่อกดดันให้ยูเครนตอบโต้ในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจะถูกนำเสนอต่อสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นข้ออ้างในการยกเลิกการเจรจาหยุดยิง ยิ่งไปกว่านั้น ปูตินยังประกาศให้รัฐบาลยูเครนทั้งหมด เป็นองค์กรอาชญากรรม โดยกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่จะก่อวินาศกรรม กระบวนการทางการทูตใดๆ ด้านนักวิจารณ์ชาวตะวันตก และรัสเซียบางคน แย้งว่ามอสโกกำลังหาทางยุติสงคราม แต่วาทศิลป์และพฤติกรรมในสนามรบของปูติน กลับแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือหลังฉาก ปูตินไม่ต้องการให้สงครามยุติลงครับ ขณะที่หน้าฉากก็แซงที่จะต้องการยุติสงคราม การที่ปูตินไม่ต้องการให้สงครามยุติลง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขากลัวผลที่จะตามมาจากการที่นักโทษทหารรับจ้าง และนักรบที่ถูกเกณฑ์มาทำสงคราม หลายแสนคนต้องกลับไปใช้ชีวิตเป็นพลเรือน ซึ่งการว่างงานและความไม่มั่นคงอาจบั่นทอนเสถียรภาพภายในรัสเซียได้ เขายังเข้าใจด้วยว่าการเปลี่ยนจากเศรษฐกิจในช่วงสงคราม ไปสู่เศรษฐกิจในช่วงปกติ จะนำไปสู่การแก้ไขทางเศรษฐกิจที่เจ็บปวด และเปิดช่องให้ระบอบการปกครองของปูติน ต้องเผชิญกับความไม่พอใจของประชาชน เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูประเทศ ในดินแดนที่ถูกยึดครองสำหรับปูติน การรักษาสงครามถาวรย่อมดีกว่าการเผชิญหน้ากับความเสี่ยงทางการเมืองจากสันติภาพ ณ จุดนี้มีเพียงสองผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อเขานั่นก็คือ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ และกัดกร่อนซึ่งค้ำจุนระบอบการปกครอง หรือชัยชนะโดยสมบูรณ์ที่ลงเอยด้วยการทำลายล้างรัฐยูเครนจนหมดสิ้น เมื่อพิจารณาจากความพยายามอย่างชัดเจนที่จะทำลายการเจรจา แผนสันติภาพฉบับใหม่ 28 ข้อของอเมริกาอาจไม่ถูกใจปูตินครับ แม้ว่าจะสะท้อนข้อเรียกร้องของรัสเซียเอง และเป็นการยอมจำนนอย่างมีโครงสร้างต่อยูเครน แผนดังกล่าวเรียกร้องให้ยูเครนยกไครเมีย โดเนตสก์ ลูฮาน และภูมิภาคเคอร์ซอน และซาปอริเซียเกือบทั้งหมดอย่างถาวร จำกัดขนาดกำลังทหาร และห้ามพันธมิตรทางทหาร และกำลังทหารจากชาติตะวันตกเข้าสู่ยูเครน ปูตินปฏิเสธการเจรจาสันติภาพด้วยการกระทำของเขา โดยเปิดเผยว่า แม้แต่เงื่อนไขที่เอื้อเฟื้อต่อปูตินเช่นนี้ ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับปูติน และเขาไม่เคยตั้งใจที่จะหยุดที่ดอนบาส และจุดที่เขาอยู่ทางตอนใต้ในปัจจุบัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่า เงื่อนไขที่รัสเซียอ้างว่ายอมรับได้นั้น เป็นเพียงฉากบังหน้ามาโดยตลอด โดยสร้างขึ้นโดยมีเจตนาหลอกชาติตะวันตกว่า มีโอกาสที่จะเกิดสันติภาพ เพื่อยับยั้งความช่วยเหลือทางทหารจากชาติตะวันตก และสหรัฐอเมริกา แต่แท้ที่จริงแล้ว เป้าหมายสูงสุดก็คือ การยึดโอเดสซาทั้งหมด เชื่อมต่อทรานส์นิสเตรีย และยึดเคียฟ สถาปนารัฐบาลนอมินีของตน ซึ่งการเมืองระหว่างประเทศดังกล่าว เซเลนสกี้ก็ทราบครับ และเซเลนสกี้ก็แสร้งตามน้ำยอมรับข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาทั้ง 28 ข้อทำให้มอสโกตั้งตัวไม่ติด ซึ่งยูเครนเข้าใจดีว่า การเจรจาครั้งนี้เป็นการหลอกลวงอย่างชัดเจน และวิธีที่ดีที่สุดที่จะเปิดโปงรัสเซียในสายตาชาติตะวันตกก็คือ การยอมตามน้ำไปจนกว่ารัสเซียเองจะเริ่มลังเลและหาทางเลือก เพื่อยกเลิกข้อตกลงสันติภาพเองในที่สุด ส่วนในแนวหน้านั้นครับ แทนที่รัสเซียจะได้เปรียบในแนวหน้า โดยเฉพาะที่เมืองโปคอฟ ประตูสำหรับการยึดครองเขตโดเนตสก์ทั้งหมด ซึ่งฝ่ายรัสเซียพยายามล้อมเมืองโปคอฟและมิโนฮาดเพื่อตัดกำลังเสริม และเส้นทางการถอยกำลัง โดยไม่จำเป็นต้องรุกเข้าไปในเมือง ซึ่งการรุกเข้าไปในเมืองทำให้รัสเซียสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก กองพลนาวิกโยธินที่ 35 ของยูเครน ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ ส่วนที่อันตรายที่สุดของปฏิบัติการนี้ โดยยึดพื้นที่ด้านข้างไว้ให้ได้นานพอที่กำลังหลักของยูเครน จะถอนกำลังและย้ายกำลังพลไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของเมืองมิโนฮาดได้ ด้านฝ่ายกองกำลังรัสเซีย เข้าใจผิดคิดว่ายูเครนกำลังถอนกำลังออกไปทั้งหมด และกองกำลังของรัสเซียได้เข้าควบคุมเมืองมิโนฮาดทางตอนใต้ได้แล้ว พวกเขาตีรุกไล่ตามฐานยูเครน โดยไม่ระมัดระวังตัวไม่คิดว่าฝ่ายยูเครนจะยังคงกำลังนาวิกโยธินเอาไว้ในเมืองมิโนฮาดทำให้ทหารรัสเซียถูกซุ่มโจมตี กระสุนปืนกลสังหารเข้าใส่พวกเขา ขณะที่โดรนของยูเครนกำลังตรวจสอบการเคลื่อนไหวของพวกเขา แม้กระทั่งเมื่อรัสเซียคนแรกถูกสังหารฝ่ายรัสเซียคนต่อไปก็ยังคงไม่รู้สึกตัว ซึ่งตอกย้ำถึงการขาดการส่งหน่วยลาดตระเวนส่วนหน้า ทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นเข้าไปหาข่าวก่อน ทางด้านตะวันตก รัสเซียพยายามโจมตีทางรถไฟ ซึ่งแนวต้นไม้หนาทึบให้การกำบังกายแก่พวกเขา หน่วยทหารราบขนาดเล็กที่พยายามบุกโจมตีมิโนฮาดจากตะวันตก พวกเขาตั้งใจจะเข้าเมืองทิศทางที่ไม่คาดคิด และสกัดกั้นการถอนกำลังของยูเครน ขณะที่รัสเซียพยายามปิดล้อม แนวก้ามปูจากทั้งสองข้างพร้อมกัน กองพลนาวิกโยธินที่ 35 ตอบโต้ด้วยการใช้โดรนอย่างกว้างขวาง โดยส่งโดรน FPV โจมตีผู้บุกรุก โดยการค้นหาด้วยกล้องอินฟราเรดนอกจากนี้ครับกำลังทางอากาศของยูเครนจะมีบทบาทสำคัญในการป้องกันความพยายามของศัตรูเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียโจมตีฐานด้วยโดรน เครื่องบินรบแบบ F-16 ของยูเครน จึงโจมตีอาคารฐานที่มั่น และศูนย์กลางปฏิบัติการโดรนที่สำคัญของรัสเซีย ด้วยระเบิด GBU-39 หลายลูก ถูกโจมตีในพื้นที่ดังกล่าว สร้างความสูญเสียอย่างมากทั้งทหารราบ ยุทโธปกรณ์ และโดรน จากภาพ อาคารถูกพังทลายราบเป็นหน้ากอง ต่อมาการโจมตีครั้งที่ 2 และ 3 ก็ตามมาจากปีกตะวันตก โดยเครื่องบินแบบซู 27 ของยูเครน 2 ลำ ทิ้งระเบิดนำวิถีเจแดม GBU 62 ใส่อาคารที่กองทัพรัสเซียที่ใช้ เตรียมแยกกองกำลังยูเครนออกจากกัน ยูเครนทำลายอาคารและกลุ่มทหารของศัตรูที่อยู่ด้านในจนหมดสิ้น การโจมตีที่ติดขาดเหล่านี้ทำให้กองบัญชาการยูเครน มีเวลาและพื้นที่ที่จำเป็นในการสร้างแนวป้องกันทางตอนเหนือขึ้นมาใหม่ให้สำเร็จ ซึ่งในตอนแรกกองบัญชาการรัสเซียตอบโต้โดยการแถลงครับว่า ยูเครนถูกปิดล้อมไม่สามารถถอนกำลังได้ แต่ต่อมาก็ยอมแถลงครับว่า ยึดมิโนฮาดทางตอนใต้ได้บางส่วน ซึ่งโดยรวมแล้ว ยูเครนสามารถตรึงแนวรับ และถอนกำลังได้ตามแผน เมื่อพิจารณาแล้วว่าการรักษาตำแหน่งทางใต้มีความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น นาวิกโยธินยูเครน จึงเพิ่มความพยายามป้องกันที่ปีก เพื่อรับประกันการถอนกำลังอย่างปลอดภัย ขณะนี้กำลังของยูเครน ยึดครองพื้นที่ทางตอนเหนือของมิโนฮาดเอาไว้ และยังคงเสริมกำลังให้กับเขตทางเหนือของโปคอฟเพื่อให้แน่ใจครับว่า พวกเขาสามารถรักษาแนวป้องกันเอาไว้ได้ หรือถอนกำลังอย่างมีการควบคุมอีกครั้ง หากจำเป็นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ